ร่วมคารวะมิตรสหาย ทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับ อยากส่งข่าวถึงสหายหลายๆคน ที่อยู่บนหอคอยงาช้าง บทกวีบทนี้มีชื่อว่า ถามข่าวสหายเก่า เดือนปี ลับลากี่คราครั้ง ภาพความหลังยังฝังใจให้คิดถึง ภาพทุกภาพยังฉายชัด ยังรัดตรึง ในหัวใจเสมอหนึ่ง
อาตมาจะปิดไง
เพิ่งผ่านมา
อาตมากับ
จำได้ไหมคืนฟ้าหม่นถนนว่าง แผ่นดินร้าง ดอกไม้โรยใครโหยหา ใครโหยให้เมื่อเลือดเพื่อนหลั่งเปื้อนทา ใครถือธงเป็นแนวหน้าท้าอาถรรพ์
เดี๋ยว
ใครยืนอยู่เคียงข้างผู้ทนทุกข์ ใครปลุกของเพื่อนลุกมาพลิกผัน พลิกผืนภพ ลบภาพหมองของคืนวัน เธอใช่ไหมที่ตั้งมั่นแต่นั้นมา
เยอะให้
เธอใช่ไหมที่แขนทับทกทับถม เมื่อร่างเพื่อนสิ้นลมล้มต่อหน้า เคว้งและขวางกลางถนนคนตุลา ลมพายุโหมทลาโหมทลาย และ เธออีกใช่ไหมที่ใฝ่ฝัน วันสังคมอุดมธรรมนำความหมาย หลังเหตุการณ์ผ่านพ้นเกลื่อนคนตาย บนยอดภูดาวพลายใครหยัดยืน
จะเดิน เดี๋ยวดูการ์ตูนไลฟ์อ่ะ
ใครหยัด ยืนบนเส้นทางอย่างกล้าหาญแดดฝนพรมลมพัดรานใครต้านฝืน ชีพคืองานอันงดงามข้ามวันคืน ใครถือปืนหยัดท้าค่าแห่งงาน วันเดือนปีล่วงไปคล้ายสายน้ำเหลือเพียงคำเล่าขานความฉ่ำหวาน ทิ้งป่าเขาเนานาคงค่านาน สู่วังวนพ้นวันวานเนิ่นนานมา บ้างลับหายเป็นนายคนพ้นห่วงทุกข์บ้างล้มลุกคลุกคลีเป็นขี้ข้า บ้างยากดีมีจนต้องมนตรา บ้างอ่อนล้าโดยแรงเปลี่ยนแปลงไป บ้างก็ขึ้นควบม้าก้าวฝ่าข้าม คุมบังเหียนปรับเปลี่ยนนามตามวิสัย ลืมกระทั่งตัวตนเคยพ้นไทย ลืมรับใช้ของชนพ้นโลกงาม
อีกมือนึงอะกินน้ำมันเยอะมือตรงมานี่หิวเขา
ลมพายุพัดรานการสมัย กระแสทุนยิ่งหมุนไวใจยิ่งห่าม การรับใช้เรียกได้แต่ในนาม แต่ในความเป็นจริง ทิ้งหมดแล้ว ถามข่าวถึงมิตรสหายผู้ตายจาก เหลือเพียงซากธุรีฝันเจ้าขวัญแก้ว ถามข่าวถึงสหายยังผู้ต่างแนว หรือลืมแล้วเหตุการณ์วันขึ้นภู ถามข่าวถึงมิตรสหายผู้ตายจาก เหลือเพียงซากธุรีฝันเจ้าขวัญแก้ว ถามข่าวถึงสหายยังผู้ต่างแนว หรือลืมแล้วเหตุการณ์วันขึ้นภู ถามข่าว